สบายดีไปทันสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า Hello everybody welcome to my channel คลิปนี้นะคะป้าธัญก็จะพาทุกคนนะคะไปกินไอศครีมนะคะ เป็นไอศครีมสูตรดั้งเดิมของจังหวัดชลบุรี มีคนมาชิมเยอะแยะมากมายเลยเลยนะคะ ทางทีวีก็มาถ่ายทำไปบ้างแล้วเหมือนกันนะคะ วันนี้ป้าธัญก็จะพาไปกินนะคะ ก่อนที่ไปรับชมป้าธัญก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าธัญในการนำคลิปต่อๆไปด้วยจ้า
ป้ายกำลังข้ามถนนได้นะคะ เรากำลังจะเดินไป ร้านไอติม นะคะ เลี้ยวซอย อยู่ข้างหลังร้านธัญรสค่ะ นี่หรือเปล่า Mek Ice cream คุณ ร้านนี้ปะ อ๋อ ร้านนี้นะคะ Mek Ice cream อันนี้คือเป็น โอ้นี่ เรามาเข้าตรงนี้กันค่ะ
ร้านไอศครีมก็คือร้านเมฆไอศครีมนั่นเองนะคะ ร้านไอศครีมร้านนี้นะคะ เปิดมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบ โอ้โห เปิดมาก่อนป้าธัญเกิดอีกเลยนะคะเนี่ย ร้านนี้เขาก็มีสูตรลับเฉพาะที่สืบทอดกันมายาวนาน ซึ่งสูตรนี้นะคะ ในตลาดไม่สามารถเลียนแบบรสชาติได้เลยค่ะ วันนี้นะคะนำเสนอไอศกรีมไทย พรีเมียม ที่แตกต่างจากเจลาโต้ ทั้งเนื้อสัมผัสที่รสชาติที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ
มีอันนี้ด้วยนะรสเมี่ยง มีเครื่องดื่มก็มีนะคะ รสใหม่วันนี้คือรสขนมตาล รสข้าวโพดคั่ว
อีกอันเอาอะไร
รสทอฟฟี่เค้ก
อีกอันเอานมฮอกไกโดกับกะทิค่ะ
นมฮอกไกโดกับกะทิ
อืม คือ
นมก็ได้นะ
มีป้ายการันตีเยอะเลยนะคะ อร่อย ติดตลาดร้านเมฆไอศครีม
เอาเป็น
ก็เอาทุเรียน
ไม่ใส่นมเด็กนะคะ
ทุเรียนหมอนทอง
เอาเป็นช็อกโกแลตชุมพร กับอันนี้ใช่ไหมคะ
อุ้ยกะทิ กะทิสูตรห้าสิบปีก็น่ากิน
ห้าสิบปีเอาเลยแค่เดียวเลย ไอติมอย่างเดียว
กินอะไรอ่ะ กะทิกับหมอนทอง
เอากะทิเอาเอาอะไรนะคะ
คุณเอาอะไร
เอาช็อกโกแลตชุมพรน้องน้องสอนน้องสาวช็อกโกแลตกับอะไรคะ คนรสชาติได้นะ คนได้ใช่ไหมเอารสชาตินะจ๊ะ
อ่าฮะได้สี่รสชาติใช่ไหมคะ
ใช่ เอาเครื่องไหมอ่ะ
โอ้ เอาหมอเอาทุเรียนกะทิ
ต้องสั่งเครื่องก่อนนะ
คะ
สั่งเครื่องก่อน เครื่องแล้วสองเครื่องเอาอะไร
สั่งเครื่องอะไร
อะไรได้สามอย่างใส่ได้สาม
ใส่ได้สามอย่างเอาลูกพีชค่ะ
อันนี้เปลือกอะไรจ๊ะเปลือกกะทิใช่ไหม เปลือกกะทิ
เอา ลูกพีช
รวมได้
แล้วก็เอามะพร้าวคั่ว ชาไข่มุกค่ะแล้วก็
ใส่ถั่วได้ไหมจ๊ะ ใส่ถั่วได้ไหม
ข้าวเหนียวหมูลูกพีช
มะพร้าว
มะพร้าวคั่วแล้วก็
อ๋อเผือกนะ
ยาเผือก
ลูกชิ้นก่อนใส่ไป
แล้วก็เผือก
แต่มันเอาอะไรบ้างเนี่ย
ก็ช็อกโกแลต
ที่เขาสั่งคือเอาปีโป้กับมะนาว
ใช่แล้ว
แล้วก็นมฮอกไกโด
ไม่เอา เอาอะไรนะ
ปีโป้
โย
ทุเรียน
ไม่สี่สี่รถนะบอก
ทุเรียนต้องปิดไว้เลยนะ
โยเกิร์ตสองลูก จ้ะ แล้วก็มะนาวอัญชันสองลูก เดี๋ยวมะนาว
ถ่ายแล้วนะ ไอติม
เราอย่าให้พี่ตามเนี่ย
ฮะ
เขากล่องก็ได้ได้มันนั่นช่องสามมาทายกับว่าได้เขากล่อง
เหรอ นั่งไหม
นี่ขายอะไร เสีย
มันก็ไม่หวานมากเท่าไหร่นะ
เออ
อืม
ที่ก็ที่ใจร้อนนิดนึงเกือบไป ก็ซื้อ
ชาไข่มุก
เขาก็จะบอกที่บอกว่า มันมีแบบแบบธรรมดากับแบบยิบ แบบใหญ่อะที่โลกใหญ่เล็กแค่
อืม
นี้บอกเอาแบบไหนก็ได้
อืม
นี่เขาถามราคา ที่เปิดตัวเรียกข้อเสียการเปิดตัวเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาถามราคา ถามว่าซื้อเท่าไหร่ อันนี้ลูกชายมันเดินมาบอกลูกชายมันอายุน้อย มันทำเหมือนไม่พอใจมันบอกว่า
ไอ้มะพร้าว
ถูกๆก็งี้เนี่ยบอกแล้วมันก็เดินไปที่
มะพร้าวหอม
เขา เขา เขาให้พี่ติดเชื้อแล้ว บอกแกออกไป ซื้อเดี๋ยวเรา เขารู้ที่โมโห เขารู้เดี๋ยวมาเข้าบ้านเลย แม่มาซื้อเลย
อืม
คนจีนนะคนไหน ขอจำนวน
อะไรนะ อะไรอยากดู
เขาทำมันไปแบบโอ้ เขาบอกอีกคนเดี๋ยว เขา บอกแกพูดไม่ออก แต่ในนี้เรื่อง
อืม
ผมพูดเองเลย
อร่อยค่ะท่านผู้ชม อืม
คนอ้วนๆ ไปติดกับกระทืบมาแล้วคนอ้วนพวกคนรวยๆแล้วทำรวยไอ้ค้านกระทืบมาเยอะ แต่เราคือต่อยแล้วเอง ความคิด ต่อยเนี่ยมือแตก บวม ไปทางร้านเขา
มากินกับหลานสาวสุดสวย
เราพูดกันเองเลย
หลานสาวอึดอึดเพลออยู่
เอาหน้าสวยๆที่ล่ะ
ร้านเมฆไอศครีมเนี่ยค่ะ ให้เราเข้าซอยเยื้องวัดใหม่พญาธรรม ฝั่งที่ติดกับร้านห้าเสงฮวด ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะคะ หน้าปากซอยก็จะมีร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายไฮด้วยนะคะ ป้าทานก็ขอขอบพระคุณทุกการรับชมเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าที่คอยมาให้กำลังใจป้าทันตลอดเวลา เพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชมแล้วป้าทันก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทันในการนำคลิปต่อไปด้วยจ้า Thank you for watching. See you later. เฮ้งๆ รวยๆ ปังๆ ทุกบ้านทุกช่องนะคะ สวัสดีค่ะ